สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรองทรงต่ำนะครับ แต่ ผมลูกค้าค่อนข้างที่จะ เคยขึ้นรองทรงกลางมานะครับ มันก็จะได้ ต่ำอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่ำเกือบกลางนะครับ พอดีฐานเดิม ลูกค้าเป็นรองทรงกลางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับ ให้มันมองดูให้มันเหมือนรองทรงต่ำมากที่สุดนะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมก็ยากนิดนึงนะครับ เพราะมันฐานเดิมเป็นรองทรงกลาง ก็ไม่เป็นไรครับ ลูกค้าก็ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ คือขอแค่อยากขึ้นไปสูงมากนะครับ ลูกค้าต้องการแค่นี้ แต่ใจลูกค้าอยากได้ต่ำนะครับ นะครับ มันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่เงาให้มันดูเหมือนรองทรงต่ำนะครับ ขึ้นด้วยฟันรองเบอร์1นะครับ งานผมจะเป็นงาน freehand นะครับสะบัดข้อมือ อันนี้ใส่ฟันรองนะครับ เป็นงานฟันรอง ผมว่าตัดฟันรองมันรู้สึกว่ามันเร็วดีนะครับ ผมก็เลย ชอบตัดฟันรองครับ แล้วมันไล่เงาได้สวยนะฮะฟันรอง มัน นวลดีนะครับ เวลาไล่เงา ต่อมาตีนผมใช้เป็นเบอร์0นะครับ ถอด ฟันรองออก แล้วก็ใช้ 0.5 สะบัดลบขอบ นะครับ ลูกค้าต้องการรองทรงต่ำนะครับ จัดให้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่เงาให้มันมองไปเป็นเหมือนรองทรงต่ำนะครับ เพราะฐานเดิมรองทรงกลางมันค่อนข้างที่จะตัดยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าผมยัง ไม่ยาวพอนะครับ แต่ถ้าลูกค้าโอเคก็โอเคนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ขึ้นจากรองทรงต่ำนิดหนึ่ง ถ้ารองทรงต่ำแบบจริงๆเลยจะขึ้นต่ำกว่านี้นะครับ อันนี้ขึ้นเกือบกลางเลยนะครับ แต่ลูกค้าว่าโอเคอยู่ครับ ลูกค้าเข้าใจนะครับ ลูกค้าคนนี้ผม ไม่ค่อยคุ้นหน้าเท่าไหร่ น่าจะเพิ่งมาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ด้านบนก็จะไม่ตัดนะครับ ข้างหน้าเอาเป็นหน้าม้านะครับ ตัดตามที่ลูกค้าสั่ง จอนผมใช้เป็นเบอร์0นะครับ แล้วก็มาใช้ 0.5 ในการสร้างเงา นี่ครับ ผมขาดไม่ได้เลยนะครับเบอร์ 0.5 0.5 ถ้าเปรียบเสมือนวาดรูปก็คือดินสอ 2B ของผมเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับสะบัดข้อมือ งานผมจะไม่ใช่งาน skin fade นะครับ ผมจะไม่ค่อย fade แต่จะเป็น งาน นวลๆนะครับ ผมชอบตัดแบบนวลๆนะครับ เวลามันกัน มันกันแล้วมันเห็นขอบดีนะครับนี่ครับ เวลากันแล้วมันเห็นกรอบทรงเห็น อะไรแบบชัดเจนดีนะครับ แต่ถ้างานเฟดถามว่า ตัดได้ไหมได้ครับ แต่ผมไม่ค่อยตัด ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึง ในการเก็บเฟด แต่ผมชอบงานที่แบบออกนวลๆนะครับ ให้กันแล้วมันเห็นขอบด้วยนะครับ ผมชอบแบบนี้ แล้วแต่ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าชอบแบบไหน ส่วนใหญ่ลูกค้าแถวนี้เนี่ย จะไม่ค่อยตัดเฟดกัน ลูกค้าที่มาตัดกับผมนะครับส่วนใหญ่ไม่ชอบงานเฟด ขาวเท่าไหร่นะ ถ้าลูกค้าสั่งเฟดผมก็ตัดเฟดนะครับผม ไม่ได้ซีเรียสมากมายนะครับโอเคครับ เสร็จแล้วครับ ก็1คอมเมนต์1ถูกใจ1แชร์นะครับทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม